สวัสดีครับ ผมนายชำนาญชาญณรงค์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภูสิงห์ จุดเริ่มต้นของโครงการนะครับ ชุมชนไร้ถัง เกิดจาก เทศบาลตำบลภูสิงห์นะครับ มีขนาด 9 หมู่บ้าน ชุมชนเป็นชุมชนขนาดเล็กไม่ใหญ่มากนะแต่มีการจัดการขยะที่ยังไม่สมบูรณ์ในสมัยนั้นนะครับ ต่อมานะครับ ทางเทศบาลได้ร่วมกับมหาลัยกาฬสินธุ์และสถาบันพระปกเกล้า ได้เซ็น MOU ร่วมกัน เพื่อหาแนวทางจัดการขยะ โดยทางสถาบันพระปกเกล้าที่ท่านดรไพบูลย์ได้นำมาเสนอเป็นวิทยากรในเรื่องของขยะ ให้พี่น้องชาวตำบลภูสิงห์ ได้ปฏิบัติตามนะครับ
จัดอบรมกับประชาชนและเยาวชน นำโดย ดร.ไพบูลย์ โพธิ์สุวรรณ จากสถาบันพระปกเกล้า จัดอบรมประชาชนและเยาวชนเพื่อปลูกจิตสำนึกในการแยกขยะ การแยกขยะในชุมชน ร่วมโดยประชาชนและโรงเรียนในพื้นที่ตำบลภูสิงห์ ให้ความร่วมมือในการคัดแยกขยะ โดยแบ่งออกเป็น 3 ชนิด เมื่อหน่วยงานออกจัดเก็บตามครัวเรือนในเขตพื้นที่ตำบลภูสิงห์ โดยจะมีชาวบ้านตามครัวเรือนให้ความร่วมมือ การคัดแยกขยะในครัวเรือน เมื่อหน่วยงานได้รับขยะจากการคัดแยกตามครัวเรือนแล้ว จะเป็นการนำขยะมาที่ศูนย์คัดแยกขยะแบ่งออกเป็น 3 ชนิด ส่วนขยะที่ใช้ไม่ได้จะถูกจัดส่งไปที่บริษัท ทีพีไอ โพลีน บริษัทผลิตก๊าซและน้ำมันจากขยะ
มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาดูนวัตกรรมเกี่ยวกับขยะของเทศบาลตำบลภูสิงห์นะครับที่เราไปตักไปเก็บมาตามหมู่บ้านนะครับว่าเรามีวิธีการทำอย่างไรในขั้นตอนในการอัดขยะนะครับ นี่ขยะนี้คือเราเก็บมาตามหมู่บ้าน ทุกวันศุกร์ที่เราไปเก็บมาจะเป็นถุงขาวอย่างนี้นะครับ ที่เราเก็บมา แล้วก็จะมาคัดแยกออก เอา คือเราจะแบ่งขยะเป็นสามชนิดนะครับ ใช้ไม่ได้เป็นพิษติดเชื้อพวกที่ใช้นี่คือใช้ไม่ได้พวกถุงพลาสติกพวกนี้ครับพวกแก้วพวกอะไรที่จำหน่ายได้แล้วก็เอาไปจำหน่าย พวกหลอดไฟ ขยะไอ้ติดพิษนี่ก็แยกส่งอบจติดเชื้อก็ส่งสถานีอนามัยครับ ส่วนพวกที่ใช้ไม่ได้ก็จะเข้ามาเครื่องอัดฟางตรงนี้ครับ คือเข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ก็อัดออกมาเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ ก้อน คือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เวลาขนส่งมันจะ ขนส่งได้น้อยกว่าที่เราอัด ถ้าเราอัดอย่างนี้เราจะขนส่งได้เยอะเพราะว่าถุงพลาสติกเวลาเอาขึ้นรถมันจะปรุงเทมันจะได้ไม่เยอะนะครับ ได้จำนวนไม่เยอะ เทศบาลของเราก็ ปีหนึ่งเราก็จะนำส่งไปบริษัท PTI ประมาณสามครั้งนะครับ อาทิตย์หนึ่งที่เราไปเก็บมาตามหมู่บ้านเราจะได้ก้อนแบบนี้ ประมาณ10 ถึง 15ก้อน ต่ออาทิตย์นะครับต่อสุกหนึ่งที่ไปเก็บมาตามหมู่บ้านครับเก็บมาแล้วก็อัดแล้วก็จะเรียงไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ประมาณ3 ถึง 4 เดือนมันถึง จะ เอาไป จะไปส่งเที่ยวหนึ่งนะครับ มันจะถึงเต็มรถพ่วงคันหนึ่งนะครับ ที่เราจะไปส่ง ที่ส่งไปบริษัทปูนทีไอเขาก็จะไปทำเป็นพลังงานความร้อนอบ เกี่ยวกับปูนเป็นใช้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงความร้อนนะครับจะใช้ความร้อนในการอบปูนของเขานะครับอบแห้ง ครับผมเครื่องยนต์นะครับส่วนเครื่องยนต์เครื่องอัดตรงนี้นะครับ เราดัดแปลงมาจากเครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางที่อัดฟางเป็นก้อนเป็นก้อนที่ใช้สำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับเครื่องอัดฟางใช้กลไกจากเป็นของ เครื่องยนต์คูโบต้านะครับอัดที่เราคือเดิมมันเป็นเครื่องอัดฟางเราก็ดัดแปลงมาเป็นอัดถุงพลาสติกครับอัดขยะครับผม ผลประโยชน์นะครับ จากประชาชนที่จะได้รับจากเครื่องจากวัฒนธรรมในตรงนี้คือ ประชาชนจะรู้จักการคัดแยกขยะมีรายได้จากขยะที่เราคัดแยก ออกไป ขยะที่ในครัวเรือนที่เราคัดแยกไปที่สามารถขายได้ก็สร้างรายได้ในครัวเรือนแล้วก็รู้จัก ให้มีระเบียบวินัยในการ ทิ้งขยะ แล้วก็ช่วยประหยัดงบประมาณ ในการบริหารจัดการขยะของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ช่วยให้ประชาชนเรามีระเบียบวินัยในการทิ้งขยะ
นวัตกรรมของเราได้รับรางวัลโล่และเกียรติบัตรจากสถาบันทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ 10 สำหรับครัวเรือนดีเด่นในการคัดแยกขยะ แต่ละครัวเรือนจะมีการจัดส่งขยะ มาก น้อย หรือความสม่ำเสมอ เรามีรางวัลสำหรับพลเรือนดีเด่น นวัตกรรมของเราได้ให้ความรู้กับหน่วยงานภายนอกและการศึกษาดูงาน นำโดยนายกิตติชัย ศรีโยธี เป็นวิทยากรในการให้ความรู้ และนายอดิศักดิ์ สมคะเน ให้ความรู้แก่หน่วยงานภายนอก เพื่อศึกษาดูงานในโครงการในเขตตำบลภูสิงห์